หาที่นำกลับมาใช้ใหม่มีอะไรบ้าง คือสำหรับใครที่เพิ่งเริ่มต้นเหมือนผม จะได้ไม่หลงทางเหมือนผม สวัสดีครับผมมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้มาพร้อมกับข่าวคราวที่นำมาเล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับช่องนะครับ หลังจากมันมีคลิปหนึ่งที่ผมลงไปเกี่ยวกับที่ผมไปเปิดคือเฟซในใน YouTube เขาให้เปิดสร้างรายได้ ครั้งแรกของผมที่ผมไปเปิดสร้างรายได้ แล้วไม่ไม่ผ่านไม่ผ่านคุณสมบัติเบื้องต้นของ YouTube เขานะครับ ซึ่งรายละเอียดที่ไม่ผ่าน ก็ผมก็ได้พูดคุยไปในคลิปนั้นแล้ว หลังจากนั้นก็คือ YouTube เขาให้เรามาแก้ไขช่อง คือถ้าเราแก้ไขช่องแล้ว มันมีสองขั้นตอนเอางี้ดีกว่า คือหลังจากที่ไม่ผ่านแล้ว เขาจะให้เราอุทธรณ์โดยถ่ายคลิป คือถ่ายคลิปภายในช่องเราในคลิปต่างๆ ถึงวิธีการถ่ายตามอะไรของเราว่าคลิปเหล่านั้นเป็นของเรา อันนี้ขั้นตอนแรกก็คือยื่นอุทธรณ์ภายในอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์หรือประมาณนั้นผมจำไม่ได้ ผมก็ไม่ได้ทำตามขั้นตอนนี้ครับ ผมไปทำตามขั้นตอนที่สองครับ ขั้นตอนที่สองคือ เราไปลบคลิปที่เราไม่แน่ใจว่าจะผิดกฎหรืออะไร คือสิ่งที่ไม่แน่ใจผมไปลบรอบแรกผมลบไปประมาณครึ่งหนึ่งครับ พอถึงเวลาระยะเวลาหนึ่งเดือนก็ส่งไปอีกรอบครับ พอส่งไปอีกรอบก็เหมือนเดิมครับไม่ผ่าน เขาให้เหตุผลเหมือนเดิมคือไม่สามารถคือคือเขาไม่เป็น partner ของเราเขาให้เหตุผลในเรื่องเนื้อหาที่นำกลับมาใช้ใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงหัวข้อนี้เนื้อหาที่นำกลับมาใช้ใหม่มีอะไรบ้าง คือสำหรับใครที่เพิ่งเริ่มต้นเหมือนผม จะได้ไม่หลงทางเหมือนผม เพราะว่าเดี๋ยวผมจะบอกว่าไม่หลงทางเหมือนผม มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ซึ่งอันอันดับแรกเลยเราจะเสียเวลาไปนานมาก คือยื่นอุทธรณ์ไปรอบแรกก็ประมาณเดือนหนึ่ง ก็เขาจะตัดสินให้เรา จริงๆเขาไม่ถึงเดือนนะครับ เขาก็ตัดสินแป๊บเดียว แต่ว่าระยะเวลาที่เขาจะเปิดยื่นยื่นขอเปิดรายได้ใหม่เขารอบแรกเขาหนึ่งเดือนครับ หลังจากนั้นเหมือนที่ผมบอกว่ารอบสองผมก็ยังไม่ผ่าน ทีนี้นานเลยครับกว่าเขาจะให้ยื่นเข้าไปใหม่อีก ก็ใช้ระยะเวลาประมาณสะไม่ใช่ประมาณสามเดือนเต็มๆครับ ก็เท่ากับผมที่สองรอบผมคือเวลาที่เสียไปประมาณสี่เดือน ซึ่งท่านจะพอจะที่ตามช่องผมก็จะเห็นว่า เอ๊ะ ทำไมช่องผมเงียบไป คือตอนนั้นกำลังเกิดสูญญากาศ จะเอายังไงดีกับ YouTube ช่องนี้ครับ จริงๆผมแนะนำอย่างนี้ครับ สมมุติว่าใครยังไม่ผ่านการสร้างรายได้ อย่าให้เกิดสูญญากาศเหมือนผม ให้ทำคลิปปกติครับ แต่ว่าไอ้คลิปไหนที่มันสุ่มเสี่ยงสำหรับทำให้ไม่ผ่านกฎเรายิ่งเราอย่าเพิ่งไปทำครับ ทำคลิปของเราเนี่ยพูดคุยในคลิป ตัดต่อคลิปเองหมด อย่าไปนำเอาจากแหล่งอื่นมาทำ ไอ้นั้นจะทำให้ ก็คือก็เหมือนเหมือนการรักษาช่องของเราไปเรื่อยๆ เดี๋ยวตอนสุดท้ายผมจะแนะนำว่า สี่เดือนที่ผมเสียไป ผมเสียอะไรไปบ้าง และผมต้องมาเริ่มต้นอะไรบ้างครับ อันดับแรกเลยครับ ก็คือ เนื้อหาที่นำมาใช้ใหม่ เขา เขา เขามีนิยามอะไรบ้าง คือสำหรับใครที่ผ่านก็จะไม่เห็นข้อความนี้ครับ แต่สำหรับใครที่ไม่ผ่านครับ YouTube เขาก็ดีครับ เขาให้ เขาให้หัวข้อมา มาว่าไม่ผ่านเรื่องอะไร แล้วเขาก็เอาคำอธิบายมาให้เรา เขาบอกว่าเนื้อหาที่ไม่ผ่าน เดี๋ยวผมจะอ่านตาม ตามที่ YouTube เขา เขาให้มาเลยนะครับ เดี๋ยวก็ลองทุกท่านลองไปแกะดู เดี๋ยวผมอาจจะต้องขอดู short note เพื่อจะเปลี่ยนความรู้ให้ทุกท่าน เขาบอกเนื้อหาที่นำมากลับมาใช้ใหม่ ก็คือ เนื้อหาไม่ได้เป็นผลงานต้นฉบับของช่องนี้อย่างชัด เนื้อหา เอาอีกรอบนะครับ เอาชัดๆ เนื้อหาไม่ได้เป็นผลงานต้นฉบับของช่องนี้อย่างชัดเจน และอาจเป็นการนำเนื้อหาจากแหล่งข้อมูลอื่น กลับมาใช้ใหม่ โดยไม่เพิ่มความคิดเห็นที่เป็นนัยสำคัญ เป็นของตนเอง ไม่มีการดัดแปลงที่สำคัญ หรือไม่เพิ่มคุณค่าทางการศึกษาหรือความบันเทิง นี่คือนิยามที่เขาให้มาสำหรับที่เรียกอะไรข้อหาก็แล้วกัน ข้อหาที่เนื้อหานำกลับมาใช้ใหม่ ซึ่ง เมื่อเรามาเจอคำคำคำที่เขาอธิบายมานี้ ก็เราก็ต้องกลับไปดูในคลิปเราว่าคลิปของเราเป็นเหมือนที่เขาพูดหรือเปล่า ไล่ทีละคลิปเลย โอ้โห คลิปผมเยอะมากครับ เกือบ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 สี่ร้อยคลิป ผมไปไล่ดูแต่ละคลิปแต่ละคลิป แต่ส่วนมากคลิปที่เป็นปัญหาจริงๆครับ ก็คือคลิป short ครับ เพราะว่าผมมีการไปนำคลิปจากที่อื่นด้วย ทั้งๆที่เป็นคลิปเรานะครับ คือผมไปลงในแพลตฟอร์มอื่น เอางี้ดีกว่า โดยผมทำแค่คลิปเดียว คลิปเดียวแล้วผมไปลงแพลตฟอร์มอื่นก่อน แพลตฟอร์มอื่นก่อนปุ๊บ แล้วผมมาลงใน YouTube ทีหลัง นี่ เอ ไอ มันจับได้ว่า คลิปของเราเนี่ยในหนึ่งคลิปเนี่ยมันมี มันมีการนำไปลงหลายๆแพลตฟอร์ม เขาก็จับได้ว่าเป็นเนื้อหาที่นำมาใช้ใหม่ คือเขาจะ ไม่รู้ผม เอ ไอ ก็จับยังไงครับ เขาอาจจะจับคลิปไหนลงก่อนก็เขาอาจจะมีวิธีของเขา ก็คือไอ้นั้นน่าจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่สาเหตุที่ผมนึกได้ และอีกสาเหตุหนึ่งที่ ผมว่าน่าจะใช่ ก็คือผมไปนำคลิปจากแหล่งอื่นจาก YouTube อะ ที่ user ท่านอื่นนำมาเผยแพร่ ผมเห็นว่ามันน่าสนใจไง ผมก็นำมาดัดแปลงแล้วก็เปลี่ยนแปลง ก็เมื่อกี้เขาบอกไม่มีนัยยะสำคัญก็คือเปลี่ยนแปลงไม่เยอะ ก็คืออาจจะ คือไม่เต็มที่ ก็คือคลิปไหนที่ผมไม่ชัวร์ ผมก็ไปลบออกหมดเลย อันนี้ไม่ถึงว่ารอบสองครับผมไปลบออกหมดเลยท่านจะเห็นว่าในคลิป short ถ้า ตามช่องผมจะเห็นว่าคลิป short ของผมหายไปเกือบ เกือบทั้งหมด ผมก็จะลงไว้คลิปที่ผมถ่ายเองจริงๆ แล้วก็ ลงไว้ใน YouTube อย่างเดียว ผมก็ไล่ไปลบในแพลตฟอร์มอื่นด้วยที่เป็นคลิปซ้ำกัน ก็ ก็นั่นคือเรียกอะไรนะ สิ่งที่ผมแก้ไขเบื้องต้น ซึ่ง ตามที่ผม พูดไปเมื่อกี้ คือเขาให้นิยามคำว่าเนื้อหากลับมาใช้ใหม่เขาบอก YouTube เขาก็ดีนะครับ เขาก็บอก เขาก็แนะนำเราเพิ่มเติม เขาบอกว่าสิ่งที่ควรทำนะครับ สิ่งที่ที่ควรทำในสิ่งเหล่านี้ เขาบอกว่าเนื้อหาที่อนุญาตให้สร้างรายได้ได้ เขาก็ให้คำแนะนำอันนี้ เขาก็จะให้เป็นข้อๆมา ข้อแรกเขาบอกว่าการแก้ไขเนื้อหาที่ไม่ได้สร้างขึ้นเอง ให้มีความสนุกสนานหรือข้อคิด อันนี้คือนำมาสร้างได้ เขาบอกว่าแก้ไขเนื้อหา ก็คือเอาของคนอื่นมานั่นแหละ แต่ว่า มาแก้ไขแล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่ โดยจะใช้ เสียงพูดของเรา เสียงเอฟเฟกต์ของเราเพิ่มเติมเข้าไปให้เกิดความสนุกสนาน หรือมีข้อคิดเขาบอกนี้ให้ทำได้ แต่เราต้องอย่าลืมว่า เอ ไอ เขาจับได้แค่ไหนว่าทำได้ไม่ได้ อันนี้ก็ให้ท่านไปพิจารณาอีกทีครับ ส่วนข้อสองครับ ที่เขาบอกให้ทำได้คือคลิปเนื้อหาของคนอื่น โดยเป็นส่วนหนึ่งของการ รีวิวหรือวิพากษ์วิจารณ์ อันนี้คือสมมุติว่าเราไปนำนำคลิปของข่าวกำลังดังตัวนี้มาอยู่ในช่องเรา เราก็มาเปิดในคลิปเราแล้วก็เรามาวิพากษ์วิจารณ์ในคลิปนี้เขาบอกให้ทำได้ แต่เขาไม่ได้บอกว่าประมาณไหนก็ให้ท่านไปพิจารณาเนื้อหาและก็ความเหมาะสม ในการรีวิวหรือวิพากษ์วิจารณ์อีกทีว่า ท่านจะผ่านหรือเปล่าอันนี้ ผมคือเขาให้เขาให้คำแนะนำมาอย่างนี้ สิ่งที่ควรทำข้อที่สามครับ การนำภาพยนตร์ที่คุณเขียนบท สนทนาขึ้นมาใหม่ และเปลี่ยนเสียงพากย์อันนี้ให้ทำได้ครับ ก็คือไม่ถึงว่า เราจะเอาส่วนใดส่วนหนึ่งในภาพยนตร์หรือในคลิปของคนอื่นมา มาใส่เสียงพากย์ตลกตลกเสียง ของเราเสียงภาษาอื่นที่ไม่ใช่ภาษาต้นฉบับก็บอกทำได้ อันนี้ก็ลองไปพิจารณาดูอีก ก็ ขออนุญาตใส่ กันยุงหน่อยครับ ผมถ่ายข้างนอกบ้านวันนี้ยุงเยอะ มาดูอีกหัวข้อหนึ่งที่เขาให้ทำได้ครับ ก็คือ เทปบันทึกการแข่งขันกีฬาที่คุณอธิบายซึ่งสิ่งที่ทำให้ผู้แข่งขัน รู้ว่าการแพ้ชนะคืออะไร เหมือนกับเราเอาคลิปกีฬามาครับ แล้วก็มาอธิบายว่าเอ้ยเทคนิคแบบนี้ การการแข่งขันแบบนี้ทำให้ชนะได้ มาให้ความรู้แก่ท่าน ผู้ชมของคุณก็อันนี้เขาบอกทำได้ อีกข้อต่อมาครับเขาเรียกวิดีโอที่ คือวิดีโอ reaction ที่คุณใช้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับวิดีโอต้นฉบับ อันนี้ก็คือ สมมุติว่าเราเอาวิดีโอของใครสักคนมา แล้วก็เรามาเป็นเหมือน reaction มาอธิบายว่า เอ้ย วิธีนี้ที่เขาทำก็ทำเป็นอย่างนี้อย่างนี้ อันนี้ก็ทำได้ หัวข้อต่อมาเขาบอกว่า footage ที่มีการตัดต่อโดย creator คนอื่น ซึ่งคุณเพิ่มเนื้อเรื่อง หรือความคิดเห็นลงไปใหม่ อันนี้เขาบอกทำได้ ก็คือวิดีโอของคนอื่นนั่นแหละ เราเพิ่มเนื้อหาเพิ่มความคิดของเรา ลงไปได้ ซึ่งอันนี้คือเป็นสิ่งที่ YouTube เขาให้ทำได้ แต่ในสิ่งที่เขาให้ทำได้ คนที่ตัดสินใจถึงความพอดีที่อะไร ที่ สร้างรายได้ได้ไม่ได้อยู่ที่ระบบ เอ ไอ ของระบบหลังบ้าน YouTube เขาจับเจอ ผมไม่รู้ว่าเขาแค่ไหนครับ แต่ของผมก็โดนไปหลายคลิป เคยมีคลิปหนึ่งที่ผมเอาจากแหล่งอื่น ผมก็มา ดัดแปลงเหมือนเนี้ยแต่ผมดัดแปลงไม่ได้ถึงเกณฑ์เขา คลิปนั้น ผมมียอดคนดูหนึ่งหนึ่งล้านวิว <laughs> ผมลบออกเลย ผมไม่เสียดาย ผม ถือว่า คือคือ คือเราเราเอามาจาก แหล่งอื่น เรามาเติมของเราได้ ไม่พอ ไอ้นี้มาสิ่งที่เขาให้ทำได้แล้ว ต่อไปสิ่งที่เขาห้ามไม่ให้ทำเด็ดขาด เพราะว่ามันจะผิดกฎแน่นอน ข้อแรกคือ วิดีโอสั้นที่รวบรวมมาจาก เว็บไซต์โซเชียลมีเดียอื่นๆ หรือแพลตฟอร์มอื่นนั่นเอง คือเอามาทั้งดุ้นมาลง ท่านผมเห็นบางคลิปบางท่านเอามาลงทั้งดุ้นมีลายน้ำมาด้วยลายน้ำแพลตฟอร์มเดิมแพลตฟอร์มเก่ามาเขามาด้วย <laughs> ก็นะนั่นนั่นคือการก๊อปปี้เอามาลงไอ้นี่เขาห้ามทำเด็ดเด็ดขาด ข้อที่สองสำหรับข้อห้ามคือ คอลเลกชัน จากเพลงจากศิลปินวงต่างๆที่มี ถึงจะเขาอนุญาตให้ใช้ก็ใช้ไม่ได้ เหมือนเราไปแพลตฟอร์มอื่นเขาจะมีคลิปเพลงเหมือนกัน เราเอามาลงทั้งคลิปเอาทั้งเพลงมาจากแหล่งอื่น ทั้งๆที่บางทีอ่ะใน YouTube เขาก็มีเพลงนี้อยู่แล้ว เพลงนี้อยู่แล้วเขาคือเขาได้ลิขสิทธิ์มาโดยตรง แต่เราไปเอาเพลงนี้มาจากแหล่งอื่นมาลง เขาก็บอกห้าม และอีกอย่างคือคลิปช่วงต่างๆของรายการโปรดที่ อันนี้เอาใหม่ คลิปต่างๆที่ที่เรียกอะไรนะ เอาเรื่องเล่าจากแหล่งอื่น โดยที่มาลงในคลิปเราแล้วก็ เราเราเนี่ยเราเพิ่มนิดเดียว ก็คิดอะไรน่าจะเพียงพอแต่จริงๆไม่พอ บางทีบางทีเอาเรื่องเล่าของคนอื่นมายาวเลยแล้วเราก็ไปเติมความคิดเห็นแค่นิดเดียวอันนี้เขาบอกก็ห้ามทำนะครับ ข้อต่อมาครับเนื้อหาที่อัปโหลดมาแล้วหลายครั้งโดยครีเอเตอร์คนอื่น อันนี้ก็คือคลิปไหนดังเราก็ไปก๊อปปี้เขามาลงในช่องเราอันนี้ก็ไม่ได้ ข้อสุดท้ายครับการโปรโมทเนื้อหาของผู้อื่น อันนี้เขาห้ามโดยเด็ดขาด สมมุติว่าใน YouTube ก็ช่างครับ เราไปเอาจากช่องอื่น แล้วก็เรามาลงโปรโมทว่าเนื้อหาเนี้ยมาจากท่านนี้ท่านนี้เขาก็ห้ามทำไอ้นี่คือสิ่งที่เขาห้ามทำนี่คือบริบทเนื้อหาของคำว่าเนื้อหาที่นำกลับมาใช้ใหม่ มีข้อควรทำไม่ควรทำตามที่ผมอธิบายแบบสั้นๆ ผมสำหรับใครที่ไม่มีปัญหาในการทำช่องและผ่าน ก็ไม่มีปัญหา แต่ว่าเหมือนที่ผมพูดไว้ในตอนแรกว่า ผมเจออะไรบ้าง เมื่อเมื่อเมื่อไม่ผ่านไม่ผ่านการสร้างรายได้ สิ่งแรกที่เจอเลยครับ ช่องผมก็มีระยะนานครับ เพราะผมไม่ใช่คนดังไม่ไม่ใช่อินฟลูท่านดังๆ ไม่ใช่ครีเอเตอร์คนดังๆ กว่าจะสร้างหาคนครบพันคน กว่าจะทำคลิป กว่าจะอะไร เรียกการดูชั่วโมงดูมันก็น้อยลงตามไปด้วย ผมทำคลิปมาเกินเรียกอะไรพอเขามีกฎเกณฑ์ว่าจะผ่านเกณฑ์ สามพัน สามพัน ชั่วโมง สามารถเราจะไปลงสมัครสร้างรายได้ได้ แต่จะมีรายได้จริงๆต้อง สี่พัน ชั่วโมงขึ้นไป นี่ผมติดปัญหาตรง สามพัน ถึง สี่พัน ครับ เพราะคลิปผมรวมทุกทุกคลิปแล้วที่ที่มีอายุหนึ่งปีตอนส่งไปมีเกิน สี่พัน ชั่วโมง ถ้าผ่านก็สามารถสร้างรายได้ได้ แต่ปัญหาคือคลิปผมหมดอายุก่อน และคลิปที่หมดอายุ เป็นคลิปที่มีชั่วโมงเยอะมาก ผมหายไปพันกว่าชั่วโมง ตอนนี้ผมก็เลยมาสตาร์ทที่ สามพัน ใหม่ ถึงจะผ่านการสร้างรายได้แล้ว แต่ก็ยังไม่มีรายได้ แต่อย่างน้อยก็ เป็นข้อดี ว่า YouTube เขาถือว่าเราเป็น partner แล้ว คือ สามพัน ชั่วโมงแรก ไอ้นี้ไม่ไม่ไม่ทุกไม่ทุกประเทศนะครับ แต่ว่าสำหรับประเทศเราเขาให้เปิดสร้างรายได้ได้ โดยต้องรอให้ครบพันชั่วโมงถึงจะมีเนื้อ มีรายได้จากค่าโฆษณาค่าอะไรในคลิป แต่ว่าในช่วง สามพัน ชั่วโมงที่เนี้ยเขาเขาก็จะมีเมนูสร้างรายได้เป็นเมนูอย่างอื่นมาให้เราเช่น Super Chat Super Thanks การรีที่เรียกอะไรการมีร้านค้าเอาไปปักลิงก์ปักอะไรได้ แล้วก็ การมี โปรแกรมสมาชิก ก็ โปรแกรมสมาชิกกับโปรแกรม Super Thanks เราเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ว่าร้านค้าเราสามารถจะไปปักตะกร้า ในคลิปเราได้ อันนี้เขาก็เปิดให้ทำได้ แต่ผมในร้านค้าผมไม่ได้เปิด สมาชิกผมก็ไม่ได้เปิด ผมมองว่าทุกคนสามารถจะดูคลิปผมได้ทุกคน ผมก็จะไม่มีระบบสมาชิก ก็ คือทุกคนอยากดูก็ดูได้เลย ผมก็จะมีแค่ Super Chat Super Thanks ส่งสติกเกอร์มาสนับสนุนผมก็ถือว่าเป็นรายได้เล็กๆน้อยๆแต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีใครส่งมาเลยก็ไม่เป็นไรครับ มันเป็นการเริ่มต้น ก็ วันนี้มาเล่าสู่กันฟังถึงช่องที่ ไม่ผ่านการสร้างรายได้ หรือใครที่ทำคลิป YouTube ใหม่ๆ ถ้าเจอปัญหาเหมือนผมนี่ก็แก้ไขได้ แต่ถ้าท่านใครใครยังไม่เจอปัญหาเหมือนผม ท่านสามารถที่ เอาสิ่งที่ผมพูดในคลิปนี้ไปปฏิบัติตามและไม่ให้ผิดกฎ ท่านจะเคลียร์อะไรพอถึงชั่วโมงได้ปุ๊บ ผ่านปุ๊บนี่ท่านก็จะสบายเลย ก็ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมก็ วันนี้ก็ต้องขอโทษด้วยช่วงช่วงหลังผม เอา <laughs> ตะข่ายมาป้องกันยุง ผมถ่ายนอกบ้านครับอากาศเย็นสบายก็เลย มานั่งทำคลิปสบายๆ ในสวนก็ตามธรรมชาติตามแนวสไตล์ผมครับ อยู่กับธรรมชาติผมก็ใช้เป็นธรรมชาติมากที่สุด ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชม ก็ ให้กำลังใจกันต่อไป ก็ใครต้องการ คอมเมนต์มาถาม เรื่องเกี่ยวกับทำสวนทำอะไรก็คอมเมนต์ได้ใครมีปัญหาอะไรมาเล่าสู่กันฟังก็พูดคุยกันได้ ช่องผมยินดีรับฟังแล้วก็ <laughs> พูดคุยแล้วก็ผมจะตอบทุกแชท ผมพยายามจะตอบทุกทุก ทุกคอมเมนต์ทุกที่ที่ที่ ที่ที่คอมเมนต์มาที่คลิปผมผมก็ คือเราเป็นช่องเล็กๆเราเราพูดคุยกันได้อยู่แล้ว มีตอนนี้มีสมาชิก ห้าพัน กว่าคนก็ขอบคุณมากจากใจจริงๆก็อย่าลืมติดตามกันต่อไปว่าคลิปต่อไปผมจะมานำเสนอเรื่องอะไรขอบคุณมากครับผม